สวัสดีครับ อยู่กับ SUPER DIT นะครับ จะพามาชม Suzuki นะครับตัวนี้นะครับ พามาชมรอบคันนะครับกับ Smash หนึ่งหนึ่งห้า ไอ นะครับตัวนี้ครับพามาชมรอบคันนะครับ เป็นสีแดงดำนะครับตัวนี้ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ เก้าสิบสี่ กิโลกรัมนะครับ เครื่องยนต์เป็นของ Stroke Single Over Camshaft นะครับตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์ของ Suzuki นะครับ ประเภทกระบอกสูบเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม ซีซี นะครับตัวนี้ ยางยางหน้าให้มาเป็น เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบสิบเจ็ด นะครับ ยางหลังให้มา แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบสิบเจ็ด นะครับตัวนี้ครับ ความจุน้ำมันอยู่ที่ สามจุดเจ็ด ลิตรนะครับ พาชมรอบคันนะครับ กับสาย Suzuki นะครับตัวนี้ แดงครับ แดงดำนะครับ สวยนะครับตัวนี้ Smash นะครับ อีกทางเลือกของคนไทยของเรานะครับ มีขายที่ไทยนะครับ สาย Suzuki นะครับกับ เอฟ ซี Suzuki นะครับเอามาชมรอบคันนะครับ ก่อนเผื่อแว็บเข้าสมองอยากได้ Suzuki Smash นะครับ ไม่เหมือนใครนะครับครับรอบคันนะครับ วันนี้พามาดู สอง ตัวนะครับ กับ Suzuki Raider J Cross นะครับตัวนี้ครับพามาชมรอบคันนะครับวันนี้เรามีมาให้ดู สอง ตัวนะครับ กับ Suzuki Raider J นะครับ เครื่องยนต์สี่จังหวะ Single Over Camshaft นะครับ ปริมาณกระบอกสูบก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด ซีซี นะครับ ตัวนี้ครับ เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ เก้าสิบแปด กิโลกรัมนะครับ ยางหน้าให้มา เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบเจ็ดนะครับ ยางหลังให้มา แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบสิบเจ็ดเหมือนกันนะครับตัวนี้ ความจุน้ำมันอยู่ที่ สี่ ลิตรนะครับ วิ่งได้ไกลนะครับพาชมรอบคันนะครับ ก่อนตัดสินใจนะครับ อยากได้รถสไตล์สายซูซูกินะครับ แนววิบากนะครับ แนวมอเตอร์คอร์สนะครับตัวนี้ เติมน้ำมัน เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับพาชมรอบคันนะครับ กับแดงนะครับ Raider J Cross นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ Suzuki Smash Raider J นะครับ ย้ำนะครับ ราคา ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วน Smash นะครับ ที่เกริ่นไว้คลิปแรกนะครับ ราคา Smash อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมีหลายรุ่นนะครับ สาย Suzuki นะครับ ห้ามพลาดนะครับ กับ Raider J นะครับ แดงเบาะดำ แดง แดงครับ เบาะแดงนะครับ ติ๊กเกอร์ Raider J Cross นะครับ คาด คาดแดงนะครับ ตัวนี้ สไตล์แนววิบากแนวลุยนะครับ ตัวนี้ครับ ดูแบบ คลาสสิกนะครับเรามากันแบบ ดูรอบคันนะครับไม่ได้มาแบบ รีวิวนะครับจัดเต็มนะครับเรามาชมกันรอบคันนะครับ เผื่อชอบสไตล์นี้นะครับ พามาชมก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปนะครับกับซุปเปอร์ดิตนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ มาชมรอบคันกดจบคลิปนะครับ แล้วเจอกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับ